สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพิจิก Scorpio ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 ตุลาคม ถึง 22 พฤศจิกายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ไพ่ที่ได้ 6 ไม้เท้า 1 ดาบ 10 ถ้วย The Sun 3 ดาบ 6 ถ้วย The Fool 5 ดาบ The Devil ราชินีถือถ้วย ตัวตน เป็นคนที่ทำอะไรมักประสบผลสำเร็จดีทั้งในการเรียน การศึกษา การงานหรือกิจการอื่นๆ เป็นคนที่มีความอบอุ่น มีความเมตตากรุณาให้ผู้อื่น รวมทั้งมีความสำรวม แล้วก็มีความปรับตัวเข้าหาผู้อื่นได้ดี แต่ก็มักจะเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆ ให้คอยต้องตามแก้ไข หรือบางทีอาจจะมีความผิดหวังจากความรัก การเรียน การศึกษา ส่วนใหญ่จะเป็นวิชาที่ถนัด เรียนสบายๆ ถึงจะเจองานหรือเจอการบ้าน ก็มักจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หรือการสอบก็ได้คะแนนที่อยู่ในลำดับที่ดี สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่กำลังศึกษาหรือเรียนอยู่หรืออาจจะเลือกในอนาคต การจัดการ การบริหาร บริหารธุรกิจและการบัญชี การบัญชี สถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ ศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ครุศาสตร์ นิเทศศาสตร์ การงาน อาชีพ งานที่ได้ทำ ส่วนใหญ่เป็นงานที่ชอบ เป็นงานที่ทำแล้วไม่ได้ยากเย็นอะไร เจอปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ก็แก้ปัญหาผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ก็ให้ระวังคนรอบข้างหรือเพื่อนสนิท อาจจะไม่ประสงค์ดีก็ได้ อย่างที่เราคิดว่าเขารักเราหรือหวังดีกับเราบางทีอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น ประเภทงานประเภทอาชีพชนิดงานชนิดอาชีพที่ทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักวิชาการ นักวางแผน นักบัญชี นักแก้ปัญหา นักจัดการงาน นักบริหาร นักวิเทศ นักนิเทศ ดารา วีเจ MC พริตตี้ ศิลปิน นักสถาปนิก นักออกแบบ นักตกแต่ง นักแก้ปัญหา นักติวเตอร์ การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะมาจากงานประจำ มีบางส่วนหรือส่วนน้อยที่ได้รับเป็นงวดเป็นก้อน ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีเงินเก็บ มักจะใช้จ่ายไปกับของที่จุกจิก หรือของที่เป็นเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นของสวยงามที่เป็นโลหะ โชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยงโชคและไม่มีโชคจากการทำงาน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค วางแผนเก็บเงินให้ดี สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพคนในครอบครัว อาจจะมีเกี่ยวกับภูมิแพ้ หรืออาจจะเป็นโรคหรือเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับปอดหลอดลมหัวใจได้ ส่วนอุบัติเหตุทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ เล็กๆน้อยๆหรืออุบัติเหตุใหญ่ไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด อาจจะพบเจอรักจากเพื่อนเก่า คนรักเก่า หรืออาจคนที่ดูเด็กกว่า หรือดูวัยวุฒิอ่อนกว่า มีความรักให้กัน มีความอบอุ่นให้กัน อาจจะดูๆกันไปก่อนยังไม่ได้คบหาเป็นแฟน ส่วนถ้าครอบครัวหรือเพื่อนสนิทญาติสนิทแนะนำมาให้ดูดีๆ เผื่ออาจจะมีแฟนแล้วหรือมีคนที่คบแล้วก็ได้ ส่วนคนที่ไม่โสด รักกันดีมีความอบอุ่น แล้วก็มีความเห็นใจซึ่งกันและกัน พยายามปรับตัวเข้าหากัน มีเหตุมีผลให้ซึ่งกันและกันไว้เนื้อเชื่อใจกัน